ตำนานการเกณฑ์ทหาร พระนิพนธ์ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตอนที่3ว่าด้วยพงศาวดารตอนไทยตั้งประเทศสยาม ลักษณะที่ไทยต้องขยายอาณาเขตลงมาข้างใต้ตามที่กล่าวมาในชั้นแรกมีเค้าเงื่อนว่าความมุ่งหมายเป็นข้อสำคัญเพียงจะตั้งบ้านเมืองอยู่ให้เป็นอิสระแก่ตน ความข้อนี้เห็นได้โดยแผนที่เช่นแว่นแคว้น19เจ้าฟ้าก็ดี12เจ้าไทยก็ดีและสิบสองปันนาก็ดีไทยตั้งบ้านเมืองหลายอาณาเขตในมณฑลที่อันน้อย ถึงชั้นเมื่อมาตั้งเป็นอิสระอยู่ในแดนลานนาพระเจ้าเม็งรายกับพระเจ้างำเมืองตั้งราชอาณาจักรเป็นอิสระแก่กันอยู่ที่เมืองเชียงใหม่แห่งหนึ่งและที่เมืองพะเยาแห่งหนึ่งก็อยู่ในดินแดนอันน้อยเห็นได้ว่าถือตามประเพณีเดิมของไทย ไทยพวกพะล่วงที่ลงมาได้แดนสยามชั้นเดิมก็ปกครองอาณาเขตอย่างเดียวกับพวกไทยที่ตั้งเป็นอิสระในแดนลานนาคือถือเอาการที่ควบคุมกันให้มั่นคงในเขตที่อันน้อยเป็นสำคัญกว่าที่จะขยายอาณาเขตให้ใหญ่โต ข้อนี้เห็นได้ด้วยปรากฏว่ามีอาณาเขตเมืองชอดเป็นอิสระอยู่ใกล้ๆคือที่อยู่ด่านแม่สอดแขวงเมืองตากทางทิศตะวันตก และขุนสามชนเจ้าเมืองชอดสามารถยกกองทัพมาตีถึงเมืองตากในเวลาเมื่อพระเจ้าศรีอินทราทิตย์ครองกรุงสุโขทัยต้องรบพุ่งกันเป็นโกลาหล พวกชาวสุโขทัยเกือบจะพ่ายแพ้ หากมีนักรบสำคัญเป็นราชโอรสที่3ของพระเจ้าศรีอินทราทิตย์ เข้าชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอด พวกชาวสุโขทัยจึงมีชัย ครั้นราชโอรสองค์นั้นได้เสวยราชครองแดนสยามเป็นรัชกาลที่3ทรงพระนามว่าพระเจ้ารามคำแหงมีอานุภาพมากจึงขยายอาณาเขตออกไปกว้างขวาง ทางทิศเหนือได้เมืองแพร่เมืองน่านตลอดไปจนถึงแม่น้ำโขง ทางทิศตะวันออกได้แดนขอมทางฝ่ายเหนือที่เป็นมณฑลอุดรบัดนี้ไปจนถึงเมืองเวียงจันทร์เวียงคำ ทางทิศใต้ได้บ้านเมืองเป็นราชอาณาเขตลงไปจนสุดแหลมมาลายู ทางทิศตะวันตกได้หัวเมืองมอญทั้งปวงไปจนถึงเมืองหงสาวดี พระเจ้ารามคำแหงเป็นพระเจ้าราชาธิราชผู้ตั้งสยามประเทศเป็นของไทยสืบมาจนบัดนี้แต่เมื่อครั้งพระเจ้ารามคำแหงนั้นแดนลานนายังเป็นสิทธิ์อยู่แก่ไทยพวกอื่นพระเจ้าเม็งรายครองเมืองเชียงใหม่มีอาณาเขตขึ้นไปจนเมืองเชียงรายเชียงแสนเป็นอิสระอยู่ก๊กหนึ่ง พระเจ้างำเมืองครองเมืองพะเยาเป็นอิสระอยู่อีกก๊กหนึ่งในพงศาวดารฝ่ายเหนือว่าพระเจ้าเม็งรายพระเจ้างำเมืองเป็นมหามิตรสนิทสนมกับพระเจ้ารามคำแหง เห็นจะเป็นโดยถือว่าเป็นว่านเครือเชื้อไทยพวกเดียวกันมาแต่เดิมส่วนทางตะวันออกข้างตอนใต้คือเมืองลพบุรีและมณฑลปราจีนบุรีมณฑลจันทบุรีบัดนี้ทั้งมณฑลร้อยเอ็ดมณฑลอุบลและมณฑลนครราชสีมายังคงเป็นอาณาเขตขอมเห็นจะเป็นเพราะพระเจ้าแผ่นดินขอมที่พระนครหลวงขอไว้โดยทางไมตรีพระเจ้ารามคำแหงจึงหาได้ไปลุกลานไม่ เมื่อพระเจ้ารามคำแหงแผ่ราชอาณาเขตได้กว้างใหญ่ไพศาลถึงปานนั้นคงต้องจัดวางระเบียบการปกครองพระราชอาณาเขตเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งและลักษณะการปกครองพระราชอาณาเขตครั้งพระเจ้ารามคำแหงนั้นสังเกตตามเขาเงื่อนอันมีอยู่ในที่ต่างๆดูเหมือนจะเป็นเช่นนี้คือกำหนดท้องที่เป็นเขต3ชั้นราชธานีเป็นเขตชั้นในเมืองรายรอบราชธานีเป็นชั้นกลางเมืองชั้นนอกออกไปเป็นประเทศราช วิธีปกครองราชธานีนั้นก็ปกครองโดยรูปลักษณะการที่ปกครองตำบลตามแบบเดิมดังได้กล่าวมาแล้วนั่นเองคือพระเจ้าแผ่นดินเป็นทั้งเจ้าเมืองและเป็นจอมพลกองทัพหลวง บรรดาชายฉกรรจ์ในราชธานีก็เป็นทั้งพลเมืองและทหารในกองทัพหลวงเว้นแต่คนต่างชาติต่างภาษาไม่เอาเป็นทหารด้วยไม่ไว้ใจราชการทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนบรรดามีใช้ทหารทำทั้งนั้น เมืองชั้นกลางนั้นพระเจ้าแผ่นดินทรงตั้งเจ้านายเชื้อพระวงศ์หรือท้าวพญาที่มีบำเหน็จความชอบออกไปครองปกครองตามพระราชกำหนดกฎหมายซึ่งตั้งขึ้นในราชธานีเป็นแต่จัดระเบียบการปกครองแยกไปเมืองหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งต่างหากถ้ามีการสงครามรีพลอยู่ในเมืองไหนก็รวมเข้ากองทัพเมืองนั้นแล้วแต่ราชธานีจะมีคำสั่งให้ยกไปแต่โดยลำพังหรือให้ไปสมทบเข้ากระบวนทัพหลวง เมืองชั้นนอกที่เป็นเมืองประเทศราชนั้นเพราะเหตุที่มักเป็นเมืองต่างชาติต่างภาษายอมให้เจ้านายของชนชาตินั้นๆปกครองตามประเพณีของชาตินั้นๆเองเป็นแต่ให้ส่งเครื่องราชบรรณาการมีต้นไม้ทองเงินเป็นต้นกับสวยสิ่งของต่างๆอันมีมากในเมืองนั้นๆมาถวายเป็นกำหนดมิให้ขาดแม้มีการสงครามจะเกณฑ์กองทัพให้ยกมาช่วยราชการก็มักเกณฑ์ที่เป็นศึกใหญ่ โดยปกติต้องการเพียงให้เมืองชั้นนอกรักษาชายพระราชอาณาเขตมิให้ประเทศอื่นมารุกรานยิ่งกว่าอย่างอื่นเข้าใจว่าระเบียบการปกครองเช่นว่ามานี้จะจัดตั้งแต่ครั้งพระเจ้ารามคำแหงเป็นต้นมา